สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Itchy Feet Channel นะครับ จะพาเพื่อนๆมาพบกับปลาแซลมอนครับ แต่ไม่ใช่ปลาแซลมอนทั่วๆไปตามท้องตลาดที่เพื่อนๆเคยเห็นกันนะครับ มันจะแปลกกว่ายังไง เดี๋ยวจะพาไปดูครับ
Run.
นี่เลยครับ เจ้าปลาแซลมอนที่เราพูดถึงเมื่อกี้นี้นะครับ ดูผิวเผินแล้วก็เหมือนปลาแซลมอนปกติครับ อันนี้เป็น เรนโบว์เทราต์นะครับ ตั้งแต่หัวนะครับ จนไปถึงปลายหาง นี่ก็แซลมอนปกติเลยครับ พอดีผมไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตมาครับ แล้วก็เจอมัน ก็เลยซื้อมาลองให้เพื่อนๆดูครับ แต่ที่ทำให้รู้สึกว่ามันไม่เหมือนแซลมอนทั่วไป อย่างที่เราเคยเห็นตามท้องตลาดกันนะครับ ที่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ดูส้อมครับ ตัวมันนิดเดียวครับ จะเรียกว่าเป็นลูกปลาแซลมอนก็ได้ครับ ตัวเล็กมากจนน่าประหลาดใจนะครับ นี่น้ำหนักตัวเขานะครับ 171 กรัมเองนะครับ โอ้ไม่ถึง2ขีดเลยครับ ตัวน้อยเดียว แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูด้วยนะครับว่าเนื้อมันจะสีส้มเหมือนพวกตัวใหญ่ๆที่เราเคยเห็นตามท้องตลาดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะมาลองดูกันครับ เนื่องจากตัวนี้เขาลมควันร้อนมาแล้วนะครับ เราก็จะแค่เอามันเข้าไปอุ่นในเตาอบสักหน่อยหนึ่งนะครับ โอเค เรามาดูกันครับโอเคนิดเดียวพอ ตอนนี้อบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองแล่มาดูครับ จะดูเนื้อมันว่ามันจะส้มเหมือนตัวใหญ่ไหมอะไรเงี้ยครับเราจะเปิดหนังมาครับจริงๆออกไปทางขาวเลยนะครับเนี่ยไปดูนะครับ ต้องบอกว่าไม่ส้มเลยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ นี่ ต้องชิมรสชาติมันหน่อยครับ นี่นะครับ เนื้อปลาแซลมอนจิ๋ว feel เหมือน เรากินปลาทูมากกว่าปลาแซลมอน สรุปคือ ไปกินแซลมอนตัวใหญ่ในท้องตลาด น่าจะโอเคกว่า เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับกับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากลองชิมดูนะครับ ไปหาซื้อกันได้นะครับ สวัสดีครับ
Run.